Oh my god เสียงมันน่ากลัวนะ เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ อืม
กลัวแล้วเดี๋ยวจะวิ่งกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ไหวอยู่นะ
ไป
เกือบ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 
มีปัญหาหลายจุดมากอ่ะ แข็งเป๊กเลย hip flexor เนี่ย
คือนั่นกำลังจะบอกพอดีเลย ต้องจับตรงนี้เลย เมื่อกี้นี้บอกอะไรนะ
จะบอกว่ามันเบาคอมากเลยหลังจากโดน twist ไป
สวัสดีทุกคนใน YouTube อ่ะ วันนี้เราพบกันกับน้อง Ellie จาก Ontrack Gym เป็นฟิตเนสเปิดใหม่เลยนะ
เปิดใหม่ล่าสุดค่ะ
นะ ดมกลิ่นทุกอย่างนี่ใหม่เอี่ยมเลยวันนี้เลยเอออยู่ที่พระรามสามดีอ่ะพระรามสามเห็นเนาะคุยไม่ได้เลย
พระรามสาม
เป็นฝรั่งเลยพระรามสามฝรั่งฝรั่งนะโอเค
พระรามสาม
คืออาทิตย์ที่แล้วเข้ามามาสอนเรื่อง Theragun นิดหน่อย แต่ว่าพอดีตอนเราทำ training อ่ะเอลลี่เขาเขาบอกว่าที่มีปัญหากับหลังอ่ะ แล้วก็ผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอาทิตย์นี้มาแก้ดูว่ามีอาการอะไรเลย แล้วก็ดูว่าเราช่วยช่วยเขายังไงได้เนาะคือที่นี้ต้องบอกว่าที่เทรนเนอร์ทุกคนที่ on track อ่ะเขารับการ train ในการ functional อยู่แล้ว เขาจะมีการ assess ทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็ดู posture ของร่างกายทั้งหมดเลย แต่คือวันนั้นน่ะเรามาดูว่าเอลลี่วันนั้นมีหนึ่งไหล่ติดถูกก็ป่ะ
ใช่ พอมา assess พอเรา assess ตัวเองเนาะเราก็จะรู้เลยว่าเรามีปัญหาอะไรบ้าง
อืมคือวันนั้นเราทำ
ก็มีแหละ
overhead stretch อ่า overhead squat ถูกก็ป่ะ แล้วก็เราเห็นว่าที่โดยเฉพาะไหล่ด้านขวา
overhead squat
มันมีความรู้สึกที่มันติดติดอยู่
ใช่ใช่
แล้วก็หลังก็เราก็บอกเมื่อกี้นี้มันเจ็บปวดอยู่เนาะถึงขนาดเมื่อวานนี้ก็ยิงปืน
ใช่
แล้วก็ตอนนี้น่าจะน่าจะอักเสบอยู่อะอาการนี้มีนานแล้วป่ะ
ก็น่าจะนานแล้วล่ะอืมเราก็พยายามยืดนะ
อืม
แต่ว่าเหมือนกับเราต้องใช้ใช้คนช่วยนิดนึง เพราะว่าอาจจะยืดตัวเองแบบได้ไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคมีมีท่าอะไรที่ออกกำลังกายมันเหมือนรู้สึกทำไม่ได้เลยหรือเปล่า
ก็อะไรที่มันต้องยก overhead เราจะรู้สึกว่าแขนเราเหยียดได้ไม่ตรงอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ส่วนหลังเนี่ย ถ้า squat เนี่ยจะรู้เลยว่า จะ squat หนักไม่ได้เพราะว่ามันไม่ balance อยู่อะหลัง ส่วนล่างด้านซ้ายกับด้านขวา
อืม
อืม
โอเคเอลี่เขาหุ่นมันโอเคอยู่แล้วนะ แต่ว่าน่าจะมีการเหมือนบางส่วนที่มันอาจจะออกแรงไม่เท่ากันอ่ะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะวิ่งไปข้างนอกเลย จะไปดูว่า functional overhead squat ของเขามันมันติดขนาดไหน จะทำให้มันเปรียบเทียบ before and after เนาะโอเคเดี๋ยวพาไปข้างนอกก่อน
อือหือ
เอลี่เหมือนคราวที่แล้วเลยนะ ก็ overhead squat เหมือนเดิมๆเลยนะ ก็ไว้ข้างบนเลยแล้วค่อยๆ squat ลงเลยนะ
เราทำไม่โอเคเหรอครั้งแรก
จำได้ป่ะวันนั้นน่ะ
ทำได้แต่เราว่าเราทำโอเค
โอเค <laughs> โอเค ก็ลองดูเลยนะ โอเค โอเคปั๊บ คือแฟนเขาก็ squat ด้วยเลยเมื่อกี้นี้เลย
ก็ squat ไป
เออคือ you ทำ squat แล้วก็แฟนก็ทำ squat ด้วยเลยที่มีใครเห็นมีการเอียงด้านขวานิดหน่อย แล้วก็ไหล่ด้านขวามันเข้ามาข้างหน้าแค่นี้หน่อยเองอะแต่ไม่ค่อยเยอะ ก็เมื่อกี้นี้มีใครเห็นว่าไหล่ด้านขวามันมีการเอียงข้างหน้านิดหน่อยเนาะแล้วก็ตอน squat ถ้าดูที่ข้างหลังอะมันก็มีการเหมือน squat ลงมันตรงนะแต่ตอนลึกสุดอะมีการเอียงแค่สักพักนิดหน่อยบนด้านขวาเนาะเมื่อกี้นี้ตอนทำ squat มันเจ็บป่ะ
ก็ตึงนะแล้วก็พอลงลึกๆอ่ะก็จะตึงข้าง
อืม
ข้างนี้ด้วย
ตึงแต่ขนาดไม่เจ็บถูกป่ะเนาะ
ไม่ถึงกับเจ็บใช่ใช่
โอเคดีโอเค
ยกเว้นถ้าถ้ามันเบาอะโอเค
โอเคเดี๋ยวขอแนะนิดหน่อยถ้าจากตัวก้อนๆเลยว่าถ้าเกิดไหล่ด้านขวาน่าจะมีปัญหา
อืม
หน่อยข้างล่างที่เพชรแล้วก็เอียงมาแล้วพยายามยกมือขึ้นสุดเลยนะครับสุดสุดสุดโอเคเดี๋ยวขอนะครับเดี๋ยวเทียบด้านซ้ายนะครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยโอเคซ้ายนี่ไปต่อได้เลยนะ
อืม
ขวาเหมือน hard stop เลย
ใช่
เหมือนปึ๊บไปต่อไปต่อไม่ได้เลยปกติปวดหัวปะ
ใช่ ไม่นะ
ไม่เนาะ
แต่ละคอก็ตึงเนาะ
เออคือเอาจริงๆนะทุกคนในเมืองไทยน่าจะคอตึงตอนนี้เลย work from home office syndrome ตลอดเลยนะ
อืม
ลูกค้าของอยู่เยอะแยะน่าจะมีด้วย
เปิดไปเจ็บเลยอ่ะ
อืมเอาคอลงนิดหน่อยก่อนครับโอเคเอียงคอไปด้านซ้ายนิดหน่อยโอเคกลับมากลับมานี้โอเคตอนนี้เอลิเป็นเทรนเนอร์กี่ปีตอนนี้แล้วนะครับ
อือฮึ ก็หกปี
หกปี
ถ้าเป็นเต็มเต็มตัวนะ
อือ
เมื่อก่อนก็ train ตัวเองไม่ได้
อือ
train ใคร
มีเหตุผลที่เริ่มเป็นเทรนเนอร์ป่ะ
เราก็ passionate อะเราชอบด้านเนี้ย
อืม
train บ่อยมากจนแบบ train จนเพื่อนบอกว่า train ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสนับสนุนให้เราไปเรียนเทรนเนอร์ให้แบบเต็มตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคมีสายอะไรที่เราเหมือนชอบชอบเหมือนสอนเลยป่ะ
circuit ชอบแบบแบบ interval training อะไรอย่างนี้
โหของวิธีวิธีแนวทางที่ไอไม่ค่อยชอบอ่ะเหงื่อมันแตกตลอดเลยไม่เอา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 
<laughs> ลดน้ำหนักได้ดีมากเลยนะ
เออจริงอ่ะ
ไม่ต้องใช้เวลาเยอะด้วย
เออไม่ต้องไม่ต้องคุมอาหารเหมือนหนักขนาดขนาดที่ไอก็เคยทำนะ
คือแบบว่าเล่นเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เรากินได้เยอะด้วยเพราะเรา burn เยอะ
เออเห็นหรือเปล่าคนคนแถวพระรามสามนะกลับมามาเจอเลยเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องน้ำหนักเลยทั้งหมดเลยนะ
มาเลยมาเจอกันเลยคลาสเรา
เออ ที่ไอไอ soft opening นะอยู่ก็พยายามเชิญผมมาทำคลาสอะไม่ไหวไอ้แกล้งใส่กางเกงยีนเลยเพื่อนไม่ต้องมาเลยอะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองจริงๆแล้วว่ามีชุดเปลี่ยนอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมแต่ไม่ยอมบอก
ไม่ต้องไม่ต้องบอกใครไม่ต้องบอกใครยังตึงตึงอยู่เดี๋ยวขออนุญาตยิงปืนนิดหน่อยครับ
อ่า
ตอนนี้พยายามคุยได้ปะ
คุยได้นะคะแต่เสียงมันจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเอลลี่ขออนุญาตนอนคว่ำนะครับเอลลี่พยายามยกขานี้ตรงๆแล้วขึ้นเลยนะขึ้นสุดเลยครับ
เนี่ยเหรอ
ครับผมกลับลงเลยครับ โอเคขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นขึ้นขึ้น
เออ
โอเคลงเลยครับ โอเคขึ้นเลย ขึ้นขึ้นขึ้น
กดไปตรงนั้นมันโดนมากเลย
อืมโอเคลงมาอีกบอกแล้วมีปัญหาที่ คิว แอล เหรอโอเค ลองด้านซ้ายด้วยครับ
มีปัญหาตรงไหนนะคะ
คิว แอล ด้านขวาตึงๆอยู่
อืม
ผมเชื่อว่าตอนเรานั่งนะน่าจะเอียงไปด้านขวาอยู่แล้วกล้ามเนื้อนี้มันใช้แรงตลอดเลย
อืม
เออลืมถามอ่ะวันนั้นอ่ะเราเคยบอกว่ามันมีเหมือนสันหลังคดนิดหน่อยถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะนี่คดมาตรงนี้อยู่แต่ไม่เยอะโอเคเดี๋ยวหายใจลึกๆครับผม โอเคหายใจออกแล้วครับ เอาอีกรอบนึงนะหายใจเข้าครับ หายใจออกนะครับ โอเคเดี๋ยวเอลลี่นอนหงายได้ป่ะครับ นอนแบบนี้คือคอมีตึงๆอยู่นะเหมือนไม่อยากจะปล่อยเลยหลังจากนี้ก็ overhead squat ร้อยกิโลได้เลย
อ๋อจริงขนาดนั้นเลย ไว้
ก็หลังจากนี้อยู่ก็อยู่ก็ให้ผมทำไอ้ไอ้ overhead squat เหมือนอยู่เลยนะแพ้แน่นอนเลย
เดี๋ยวเราไปทดสอบพร้อมกันเลย
เออเออ เตรียมตัวเนาะ overhead squat ของเอลลี่คือจะโอเคมากเลยแต่ว่าของผมคือไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยต้องมาออกกำลังกายกับอยู่แล้วเนาะ
อืมมาสิ
เออ
มีทุกสายเลยค่ะจะเอามวยจะเอา body building
เออ
จะเอา crossfit จะเอาแบบว่าฮิต
นี่ทุกอย่างทุกอย่างที่เราอยู่แนะนำอยู่ตอนนี้เลยเป็นทุกสายที่ไอไม่เคยทำเลยแต่แนะนำคนอื่นไม่ทำอ่ะมีใครจะดูผมอ่ะต่อยมวยป่ะไม่ต้องไม่ต้องนะไม่ต้องนะน่าจะต่อยไม่เป็นนะ
แต่คลิปหน้าต่อยโชว์เลยนะ
Oh, what do you think, honey? Next time apparently I'm going to be doing Muay Thai here.
Oh my goodness.
Yeah, yeah, great.
คนสอนที่เนี่ยคนสอนมวยไทยที่เนี่ยเป็นครูผู้หญิงด้วยนะ
ครูผู้หญิงเขาจะต่อยเก่งกว่าผมเลยอ่ะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์นะ โอเค ไม่กลัวจัดกระดูกนะ
กลัว
ต่อละเตรียมตัวละ โอเค สบาย
อืม
ไม่น่ากลัวนะ ไม่น่ากลัวเลย โอเค คือนั่นเป็นข้างที่เบานะแต่ว่า
Oh my god โอ้ เสียงมันน่ากลัวนะ
เดี๋ยว
เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ
ก็มีเสียงนิดหน่อยเองเมื่อกี้นี้เนาะ
โอเค
โอเค โอเคปล่อยก่อนยังอยู่นะยังอยู่นะ
ต้องมีอีกรอบไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ปล่อยยืดคออยู่นิดหน่อย
เออจะได้แบบว่าตั้งเตรียมตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแบบกลัวแล้วเดี๋ยวจะวิ่งกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ไม่ใช่ตรวจเองตรวจเองไม่มีอะไรอื่น <laughs> ก็จะดูว่าข้อต่อมันหมุนดีอยู่ป่ะเดี๋ยวเอ้ยนอนคว่ำอีกทีนึงครับ เมื่อกี้นี้บอกอะไรนะ
จะบอกว่ามันเบาคอมากเลยหลังจากโดน twist ไป
โอเคนอนคว่ำอีกทีนึงนะนั่นเป็นคอเองนะคือคอคอจริงๆไม่ใช่เป็นเป็นหลักแต่ว่าตรงไหนที่มีปัญหาที่ไหล่มันก็ต้องคอมันต้องตามมาอยู่แล้วคือธรรมดาตอนเราทำ handstand เราบอกว่ามีปัญหาแล้วก็ขาไม่เท่ากันเลยเหรอ
เห็นนะทำทำแล้วอ่ะขาไม่เท่ากันนะ
คือมันก็สั้นนิดหน่อยด้านขวาแต่ไม่ค่อยเยอะแต่ผมเชื่อว่าตอนเราทำ handstand อะคือตรงนี้เราเน้นไปด้านขวาเลยแล้วก็ตรงนี้มันติดติดอยู่อะ
สะโพกไม่เท่ากันนะเวลายืนถ้าดูดีๆอะข้างหนึ่งสูงกว่าข้างหนึ่ง
อืม ข้างนี้สูงกว่าแน่นอนเลยคือมันดูต่ำถ้าเหมือนตอนไหนที่มันสั้นมันต้องเอียงไปข้างนู้นอยู่แล้ว
อืม
มันต้องอะไรตอนทำ squat เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเอลลี่นอนตะแคงหันไปด้านขวาได้ป่ะครับโอเค ไหลขึ้นมาเลยก่อนที่ไหลจะเริ่มพังเริ่มพังเอียง
แล้ว
ปึ๊บ
ตึงว่ะ
โอเค เริ่มตึงแล้วถูกป่ะ
ใช่
นะโอเคแขนขึ้นมาตรงนี้เลยเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ก็
เมื่อกี้นะใช่
อันนี้ก็ถูกท่าแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเค โอเค โอเคหายใจลึกๆครับ หายใจออกเลย โอเคไหวอยู่นะ
ไป
ไหวนะ โอเคเดี๋ยวหันไปข้างหนึงครับผม
ไม่ใช่ เออ ก็มันมีอะไรไหม
คราวที่แล้วต้องบอกว่าตอนจัดเรียนเนี่ยนะใช้ plyo box เอง
มันสั้นนิดเดียวเองอ่ะ
ก็วันนั้นไม่มีอะไรอื่นให้ใช้อะ <laughs> ก็จริงๆทำได้นะแต่คือต้องบอกว่าที่มหาวิทยาลัยอะคนตอนไปเหมือนไปทะเลแบบนั้นอะจะทำที่พื้นเลยแต่ว่าไม่แนะนำทำนะถ้ามีใครอาจารย์อะไรถามเลยผมไม่เคยทำนะครับ หายใจเข้า แต่ยังมีนิดหน่อยตรงนี้โทษทีอย่างเนี้ย อันนี้จับข้อมูลตรงนี้เลยนะโอเค เอียงกลับตรงนี้เลยครับโอเคหายใจเข้าครับ โอเคออกแล้วครับปล่อยตัวปล่อยตัวปล่อยตัว โอเค โอเคนอนหงายเลยครับ
เกาะเตียงไว้ก่อน
ต้องต้องจับตรงนี้เลย
เกาะเตียงไว้ก่อน
ต้องขนาดนั้น โอเคครับคลิปด้านขวาโทษทีนะครับปล่อยตัวไม่ต้องปล่อยสบายเลย เออเริ่มดีละ ทำไมเรารู้สึกตึงๆข้างหน้าป่ะ
โอ้ย hip flexor แข็ง
อืม นั่นน่ะสิ
แข็งเป๊กเลย hip flexor เนี่ย
คือนั่นกำลังจะบอกพอดีเลยคือไม่ต้องตรวจอะไรเลยคือจับเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็
จิ้มไปแล้วแบบเนี่ย
เออ
กระดูกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
มีปัญหาหลายจุดมากอ่ะ
คนที่มาออกกำลังกายเยอะแบบนี้มันก็เป็นอยู่แล้วเนาะแต่คืออย่างน้อยคือการออกกำลังกายมันก็ช่วยหลายอย่างแต่คือบางส่วนมันจะตึงๆอ่ะ
ใช่เพราะออกกำลังกายเนี่ยมันกล้ามเนื้อมัน contract ใช่ไหมก็ต้องยืดเยอะๆถ้าไม่งั้นก็มันก็จะแบบติดไปหมด
อืม อืม เออตอนเราตอนเราเสร็จออกกำลังกายเอาจริงๆนะใครจะชอบอยู่ต่อแล้วก็ไปยืดอีกอะ แต่นี่มันไม่เคยยืดเลย
มันจำเป็นเราก็ยืดนะถ้าไม่ยืดนี่คงติดกว่านี้
อืม เออจริง โอเค
อ้าว อ้าย สะเทือนไปถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหยุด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 
อยู่อยู่นะ
มันจะแบบสะเทือนแบบ louder มากเลยอ่ะเดี๋ยวไป empty ก่อนนะ ไม่เพราะว่ามันสะเทือนแบบ
เข้าใจเข้าใจ
เจ็บอ่ะ นี่ขนาดแบบว่ากะว่าไม่กินข้าวมาก่อนแล้วนะ
คือนี่ต้องต้องบอกว่า ต้องบอกลูกค้าก่อนนะบางครั้งอ่ะต้องไปห้องน้ำก่อนเตรียมตัวนิดหน่อย
ห้ามกินข้าวก่อนด้วย
เออแต่ดื่มน้ำไม่ค่อยเยอะด้วย เกือบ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 นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เมื่อวานพยายามทำด้วยตัวเองนะแบบว่ากดเข้าไปตรงเนี้ย
มันยากครับ
มันยากอะ
บางครั้งก็ต้องให้คนอื่นทำอ่ะเนาะ
ใช่
เกิดแขนไว้ข้างหลังคอ ใช่โอเค โอเคก็ปกตินะโอเคหายใจเข้า โอเคออกเลยออกหายใจออกหายใจออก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 มองข้างบนเลย โอเค
ให้ทำอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
โอเค
โอเคช้าๆนะโอเคไปต่อเลย โอเค ค่อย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 ปึ๊บ กลับมาเข้ากลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาโอเคขวาตอนกลับมากลับแล้วนะโอเคตึ๊บโอเคไม่เจ็บนะ
เจ็บนะ
ก็ก็บางส่วนเจ็บ ไม่เกือบเสร็จแล้ว หลังจากนี้ก็กลับไป test อีกรอบนึง
โอเค
นะไม่จักกะจีจักกะแหล่ถูกป่ะ
ไม่
จักกะแหล่
จากการเหล
จักกะแหล่
จากการเหล
จักกะแหล่ แขนขึ้นตรงนี้ปล่อยคอลงนี้ปล่อยสบายเลย
นะคะให้เกาะคอไว้เหรอ
ปล่อยเลย นะฮะปล่อยแขนลงเลยนะปล่อยสบายปล่อยสบายปึ๊บ นี่ปล่อยอยู่ป่ะยังไม่ปล่อยเลย
ให้ทำ
ยังไม่ปล่อยเลย
ให้ทำยังไงคะ
โอเคไม่ใช่ปล่อยตรงนี้เลยคอลงเออนั่นง่ายกว่าดีแล้วทิ้งแขนไว้ทิ้ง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 โอเค โอเคลง ง่ายนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย How's the face squinting?
อืม
Yeah, sounds about right.
เจ็บ
<laughs> ไม่ร้อยโลอ่ะ
เดี๋ยวดูสิ
<laughs>
เดี๋ยวไปดูกัน
อยู่ทำไปเลยนะไอ้ไม่ทำนะ
ไม่ได้ทำเป็นเพื่อนกันด้วย
เออโอ้ตายละ ร้อยกรัมอาจจะพอแล้ว โอเค พร้อมนะไปตรวจอีกทีนึงนะโอเคไป โอเคเอลลี่ก็โอเคตอนนี้ก็ squat อีกทีนึงเลยนะโอเคท่าเหมือนเดิมเลย ตอนนี้รู้สึกไงครับ
ก็ เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะ
<laughs> ก็ดูเหมือนด้านขวามันก็เอียงง่ายกว่าตัวนี้เลย ร้อยโลเลยปะ
เอาเอางั้นเลยเหรอ <laughs> ไหนทำให้ดูก่อน
ทำให้ดูเลยเหรอถ้าไอ้ทำธรรมดาแบบนี้ไอ้ก็จบข่าวแล้วทำไม่ได้ละอ้าว ตอนนี้โดนบูลลี่แล้วเลย จบนั่นพัง
นั่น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 
พังแล้ว ไม่ต้องดูเลยทำกี่รอบเลยก็พังเลย
ไม่ผ่านนะเนี่ย
นั่นเห็นปะ ไม่ผ่านเลยดูแล้วเป็นไม่หมอยังไงเลยไม่ผ่านเลย
แอด
แอะ จบเลยโอเคอาจจะต้องกลับมามาเริ่มมาเริ่ม train แล้วกับ you นะโอเคอยู่นะไหล่ก็เริ่มรู้สึกโอเคหลังโอเคอยู่นะ
ละคอหาย คอหายเลย
คอน่าจะเป็นสิ่งแรกที่เราทำให้เหมือนตกใจเลยเมื่อกี้นี้ก็เหมือนอ้าวว้าวมันดีขึ้นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณเอลลี่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ on track อะที่ให้เรามาเข้ามามาถ่ายวิดีโอวันนี้เลยนะ ถ้ามีใครสนใจรายละเอียดทั้งหมดเลยจะจะติดต่อ on track จะ train กับเอลลี่หรือว่าจะ train กับใครที่นี้เลยนะก็ description ทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะลงข้างล่างเลยนะก็ยิมอยู่ที่พระรามสามถูกปะ
ใช่ถนนพระรามสามค่ะ
นะโอเคถ้าเป็น HIIT training อะไร functional ติดต่อตรงนี้เลย ไม่ต้องติดต่อผมนะชัดเจนเมื่อกี้นี้ทำไม่เป็นอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ